สวัสดีครับบ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับผมครับบ่าวเฒ่าพระมาตามครับผมแนวทางลาวพัฒนาแม่เพชรเด้อครับ วันที่ 8 มิถุนายน 2565 ครับตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแม่เพชรเนาะพี่น้องครับ มาฟังมาชมน้ำกันครับว่าแม่เพชรนะครับเนาะจะให้แนวทางตัวใดครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับสำหรับ FC นะครับแม่เพชรครับผม ครับมาชมมาฟังน้ำกัน
ได้ละไปส่งอยู่บ้าน
ครับ
แล้วก็
ครับพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
<laughs>
พ่อกับมัตนานี่กับมัตนา
มาตนาปะครับแม่
มัตนาเดียวนี่
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อ
ค่ะ
ไปหน้า
ไปนาหัวกามา
ครับ
โอ้ยดำหน้าก็บ่แล้ว
<laughs> ดำเอาบ่พ่อปีเนี่ย
ดำทุกปีเลยเหรอ
ดำซุปีโอ้พ่อบวานเลยตัวนี้
บ่เลี้ยว
โอ้ปีนี้ทั้งฝนตกดีเนาะพ่อเนาะ
แล้วมันบ่ได้ดอก
ครับ
อันซุ่มที่ว่านี่มัน
พ่อไปหน้ามาว่า
ยาก
บ่มีผู้ใดมาเอาเด้อมื้อนี้บ่ถือว่าซั่น
<laughs> อ่า
เอาคือเก่าค่ะ
ถึงว่านสกาวก็มาอยู่
เอาไปหน้าพ่อแม่ไปหยังไป
โอ้ยไปเฮ็ดเวียกไป
เฮ็ดเวียก
ปลูกต้นไม้ให้เขา ปลูกต้นขิงต้นกระซ้ายให้เขา
<laughs> ต้นขิงต้นกระชาย
ก็เลยว่าฉันมาโอ๊ยเนี่ยบ่ถือเขาเจ้ามาเอาดอก
<laughs> มานำคือเก่าแล้วแม่ครับเนาะแนวทางครับ
แนวทางเทียมมันเขาตู
แมนเพื่อ มันเป๊ะได้แม่
แต่ว่าเฮ็ดแบบสูตรใหม่เอ็มมอง
อย่า
ค่ะ
จักสิเขาบ่เขาบ่รู้
มอง
ใกล้เขามันก็เข้ากันแล้ว
อ่าครับผม
เพราะว่าแบบถ้าเฮ็ดสูตรนี้บางหัน แม่เพชรสิเฮ็ดได้
ครับ
อัน8160เลยนะ
เนาะเสียดาย
ค่ะ
เพราะว่าเฮาฮู้สูตรมัน
แม่เพชรก็ให้80 อยู่ที่เนาะแม่เพชร
เออกะจักสิแม่นบ่แม่นแต่ว่ามันก็ง่ายถ้ามันออกมันก็ง่ายถ้ามันบ่ออกมันก็ยากยาก
อืม อ่า ครับ ครับผม
ค่ะ
นี่คือเลขออก41นี่
อ่า
เฮาสิบอกเลย41เอาไปลบร้อย มันได้ 59 59 59จะซื้อ60สมมุตินะ
ครับ ครับ
เลขมันออก41บาทนี่
ครับ
บาทนี่ของเฮามันมา80เลขอันนั้นมันมา 80 80บาทอันนี้มันมา40เป็น41เฮาเลยตั้งจังซี่
ครับ ครับ
นี่เฮาเลยตั้งจังซี่ได้ 8160 ถ้าเฮ็ดสูตรนี้
อืม ครับ
บาทนี้บาทนี้เฮาก็เลยเอา81นี่ตั้ง
ครับแม่
ลบร้อยลบร้อยมันสิได้19 19 จะซื้อ20นี่
แมน ครับ
เฮาจะตัดตัวนี้ออก บาทนี้เลขมันมาอีกสูตรหนึงมันมา00อันมอง80เป็น00 00จะซื้อ01เฮาก็เลยใส่จังซี่นี่
ครับ
เฮาได้ตัวนี้เลย
ครับ
จักสิเข้าบ่เข้าได้01ได้สูตรนี้มันสิได้
อืม
มื้อนี้บอกแม่เพชร
0120 เมื่อนี่ละถ้ามัน
อ่า
ค่ะ
สิเข้ามันก็เข้ามันบ่เข้าก็แล้วไป
ครับวันที่ 8เนี่ยเนาะ
ค่ะ
บอกตรง
แม่เนาะอ่า
สูตรใหม่บ่ค่ะแม่
ๆสูตรใหม่ถ้ามันออกคือบางหันแม่เพชรได้เฮ็ดได้
อ๋อ
ครับอืมครับ
ค่ะ
8160เมื่อนี้เฮ็ดได้ตัวนี้
ผม ครับ
เอออย่า
อ่า
ค่ะ
สิทุ่มอย่าสิหยัง
เป็นแนวทางเนาะแม่เพชรเนาะ
หลายถอด แต่เจ้าของยังซื้อตัวละ5 บาทเด้อมื้อนี้มื้อนี้ซื้อตัวละ100หมดเงินบ่ถูก
ค่ะ งวด
101
มื้อนี้วันที่มื้อนี้วันพุธเนาะ
เด้อ จากวันพุธ
ค่ะ
101กับ
วันพุธที่8เนาะค่ะแม่
100 จ้ะ 00และ61นี่หลายหลาย
ครับ
มันเป็นสูตรของมันนี่แหละคือกัน78
อืม
78มันเป็นกสิเฮ็ดจังซี่ก็
ค่ะ
ครับ
มันเป็นสูตรของมันเด้อจะว่า
ค่ะ
อืม
บัดนี้63 6384
ครับ
6384บาทนี่ บาทนี่ นี่ตัวโค้งสุดท้ายนี่
โค้งสุดท้ายฟันไห้เลยโค้งสุดท้าย
ตัวโค้งสุดท้ายเออ โค้งสุดท้ายนี่
เน้นเน้นนะแม่เพชร
เออ เฮาก็ซื้อ20นำแน่21นำแน่19ใกล้ๆกันจังซั่นนะคือแม่เพชรอัน80โค้งสุดท้ายแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
80กับ11แหมโอ้ยหน้าแม่เพชรหมดเท่านี้ล่ะ
อ่า
ถ้ารูดก็ รูดอัน
แม่เพชร
รูดหนึ่งเด้รูด
วัน ครับ
0กับ1นั่นแหละแต่ว่า นี่ถ้าใครจะรูดนี่ก็เป็นสูตร
เขียนให้เพิ่นน้ำแน่แม่รูด
ค่ะ
รูด
ครับผม คือว่าเน้นตัวใดศูนย์กับหนึ่งในแม่รูดนะ
รูดนี่บ่ แต่ว่าตามเน้นนี่
อ่า เน้นหนึ่ง
เงินหนึ่ง
แต่มันก็มานำกันมันสิมาหนึ่งหลายน่ะ
ครับ
เห็นบ่88มา8หลายแม่ก็ว่า8วิ่งแปดกับ 8 เออแม่เพชร
ครับแม่เพชรครับ 8วันที่8 ให้แม่8มิถุนา
วันที่ 8
อ่า
ค่ะ
วันที่8มิยอ
ครับผม ครับ
มิยอจบหมดเท่านี้ละ
บัตรนี้เอาถ้าชุดซีโตได้แม่ชุดซีโต
นี่ตัวโค้งสุดท้าย ฮะ ชุดสี่ตัว
ซีโตก็จะเป็น0151เนาะครับเนาะ6161แล้วก็6100
เออนั่นแหละ
ครับเพราะว่า
เออบอก
ถ้าซีโตผู้เพิ่น
ถ้าสี่ตัวก็เอาตามนั่นแหละสี่ตัว
ตามนี้แล้วแม่มันจะเป็นเพราะว่าซีโตก็จะเป็น
เออ เออ
0151
เออเออ
6161แล้วก็6100ครับแล้วก็
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวยังมีสี่ตัวอยู่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง
8463 ครับ
0151 เออ0151
อ่า
6161
ครับ
เออ6101นั่นแหละเจ้า
แม่เขียนให้เพิ่นนะชุดซีโต
ชุดสี่ตัวบ่
ครับผม
0151
ครับผม
นี่คนมันเรียงมาตามนี่
อ่า
ค่ะ
ครับ
61กับ61
ครับผม
6101 6101
ครับชุดซีโต
ชุดสี่ตัว
ครับ เอาแม่เพชร วิ่นตัวไหนเน้นตัวไหนวงให้เพิ่นนะครับ
พี่มันเป็นจังสี่ไหม
เน้นตัวนี้เลยเน้น 0120
เออนี่ เออแต่นี่เป็นสูตรของมันแต่สูตรของมันอยู่แต่มันเฮามาโค้งสุดท้ายถ้าเฮาคิดสูตรนี่ใส่มันก็สิได้ตัวนี้เด้
โค้งสุดท้ายอ่า ครับแม่เพชร
เออนี่ถ้ามันออกคือมือวันพุธนั่นมือเลขใหญ่ออกนี่มันก็สิออกตัวนี้กับตัวนี้สองตัวบาดถ้ามันออกคือวันจันทร์นั่นจะไปซื้อตัวอื่นเลยซื้อ0120นี่
อ่า ครับ เน้นตัวนี้เนาะแม่เพชรเนาะ
เอาตามสูตรนี่เออ
เน้นให้ตัวนี้เลย
เน้นตัวนี้เลยนี่
เน้น
เน้นเลย
ครับ
ถ้ามันเข้ามันก็เข้าคัก
แต่ว่า61นี่กะเนาะแม่เพชรเนาะ
เออหก
ครับผม
มันกับบ่แน่มันอาจจะเป็น6120จังซี่ก็ได้
อ่า
พูดถึงว่า
ครับ
อัน61มันก็จะเป็น120เลขล่าง61จังซี่
ครับแม่เพชร
ค่ะ
มันจะเป็นมาจังซั่น
ถ้ารูดนี่รูดที่หนึ่งผู้ใดมักรูด
รูดรูดรูดนี่มักก็คิดว่าหนึ่ง
รูดหนึ่ง รูดหนึ่งร่องศูนย์
เออเออ เออ
ครับแนวทางลาวพัฒนาแม่เพชร
แต่ว่าถ้าเลขมันจะบ่หนีสูตรเก่านั่นตัวนี้สิบ่ออกเด้มัน
ครับ
ค่ะ
บ่ออก63ก็ออก 84 สูตร3บวกบอกตรงๆเลย
ครับผม ครับ
อืม
แม่นบ่ล่ะมันออก00เมื่อนั้นเอา3บวกมันก็ออก03ล่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอออันนี้ 60ก็เอา3บวกก็ออก63
อืม ครับ
อืมค่ะ
ถ้ามันบ่หนีสูตรเก่า
ค่ะ
อืม
บ้านเฮาได้สูตรใหม่มานี่เฮาได้สูตรที่เฮาได้8160บางหันสูตรนี่
ครับผม
เออ
อืม
มันคิดได้ตัวนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ยกูคือบ่คิดเนาะแต่กี้ว่าซั่นเออเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นแนวสิออก
<laughs> อ่า
อันนี้คือสูตรใหม่ป้ายแดงเลยแม่นบ่แม่
ครับ
สูตรใหม่นี่ค่ะมันออกเนี่ยเป็นรอบที่3บาง
อืม
อ่า
ค่ะ
หันรอบที่ 2
และแม่เพชรฟัน
เป็นรอบที่แรกรอบที่แรก
ให้แล้วโค้งสุดท้าย
เออนี่ล่ะโค้งสุดท้ายเลย
โค้งสุดท้าย
ค่ะ
เพราะว่า
01 0120 ครับถ้าซีตัววินกับ0120เลยครับซีตัววิน
0120 เออ เออ จ้าจ้าสี่ตัววิน
3 ตัววิน120 ถ้า 2ตัวกับ20กับ10ครับท่านผู้ชม
เออแม่น เออเออบ่าวเฒ่าคือเว้าถือคักแต่
ชุดวิน นี่ครับชุดวินของแม่เพชร
สูตรวินสูตรวินแม่เพชรค่ะมันจะมีจังซี่
ชุดวินโค้งสุดท้ายนะแม่เพชรเนาะ
โค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับถ้าสายรูดผู้ใดสายรูดเอา
เมื่อนั้นตัวเด่นของเฮา80น่าสิเพิ่มเป็น81แล้วก็
แมน
ค่ะแม่นค่ะ
แล้วแบบว่าโค้งสุดท้ายมันเป็นมานั่งคิดได้มันเป็นโค้งสุดท้ายตัว
ครับแม่เพชร น่ะ
0880นะ04มันเป็น40มันออก 41 80ออก81โอ้ยกูคือปึกเห็นว่าว่าซั่นนักด่าเจ้าของอี
บ่เป็นหยังแม่เพชร อ่า <laughs> มือนี่ละแม่เพชรมือนี่
เลขออกแล้วจักด่าเจ้าของตลอดเอ้ย
ค่ะ
<laughs> เอา
บาดจะได้เสียใจแล้วโอ้ยเศร้าเก่งเด้อเลขบาดเด้อ
<laughs>
บาดต้มลูกว่าอยาอยาอยาอันนั้นเด้อว่าซั่นจะ
ค่ะ
กับ
เสียใจว่าซั่นก็เจ้าว่า
รัฐบาลไทยแม่เพชรจะมาตามน้องแม่เพชรอยู่เด้อผมกาว่าไกลๆมือให้แม่เพชรฟันให้
ค่ะค่ะ เอาตัวนี้ก่อน
ตัวนี้ไปก่อนครับ
ค่ะ
เอาลาว
ท่านผู้ชมครับ
เอาเหล้าไปก่อนเนาะค่ะ
ก่อนเอาลาวไปก่อน เบิ่งของเขาเจ้ามันสิมาคือกันกับของเฮาบ่
ครับ รัฐบาลไทยอดใจรอได้อครับพี่น้องเพราะว่าบ่าวเฒ่าใจแม่เพชรเพิ่น
จ้ะจ้ะ
คำนวณ
โอ้ย
ให้เพิ่นเต็งๆเน้นๆให้เลย
เพิ่นมาเอาเลขเพิ่นเอาเลขมาออก
อันนี้ลาวพัฒนาครับผมนี่ครับ
ค่ะลาวพัฒนา
แคปเอาครับ
เน้นตัวนี้แหละนี่เน้นตัวนี้แหละเน้นตัวนี้ล่ะ
ท่านผู้ชม ชุดวินชุดเน้นแม่เพชรเนี่ย
เออมักตัวนี้แห้งว่ะ
มักตัวนี้แห้งแมันบ่แม่เพชร
คันออกตัวนี้ก็โอ้
ค่ะ
ครับ
ยคือเขาเลขโทรศัพท์ยายเพชรคักแต่ล้นแล้ว
ครับ
ค่ะ
เอาตามนี้ครับ
ถ้าเขาตัวนี้ออกสูตรเก่าเลยสูตรที่เลขออก81แล้วเฮ็ดได้ตัวนี้เลย
ครับผม
ถ้าเลขออก41แล้วจะเฮ็ดได้60 ออก81แล้วเสียได้ 20ถ้ามันออกคือเก่าถ้ามันออกคือเก่ามันก็ถึก
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันบ่ออกคือเก่ามันก็บ่ถึก
เอาท่านผู้ชมครับมาตามให้เลยเด้อครับลาวพัฒนาแม่เพชรครับ8มิถุนายน
เออ อืม
2565ครับผมครับแม่เพชรย้ำชุดวินเด้อครับผมชุดวิน4ตัว 0120 ครับนี่ครับชุดนี้ชุดวินโค้งสุดท้าย
ค่ะ เออย้ำตัวนี้ล่ะค่ะ เออตัวเดียวนี่ล่ะ
แต่ว่าในชุดของแม่เพชรกะ
ก็6120ก็ได้
1หา1 0 1 1 6 1 6 1 1 0 0 6 1
บ่าวเฒ่าบอกเขาเจ้าแน่ 61 61นี่มันเป็นตัวเด่นเด้อแท้เด้
ครับตัวเด่นกับวงให้เพื่อนน้ำแน่แม่
ค่ะ
6120นี่ นะ
61ขีดกลมวงให้เพื่อนน้ำแน่แม่
61 61
ครับตามนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่แหละครับผมชุดวินเมียเพชรก็คือ0120ครับถ้า4ตัววิน3ตัวก็120ครับ2ตัว0120ครับ ชุดวินร่องชุดกันนะครับแม่เพชรว่า
เออ 6120
6120ครับชุดเต็มตามนี้ครับผม1หา1 0 1
แต่ มันสิบ่ออก21เจ้า เอาก็ซื้อขึ้นเอาเนาะ
161 61 100 61 6384
ซื้อขึ้นเอา เพราะว่าเมื่อนี่ก็ 40เป็น41 เมื่อ 80เป็น 81 เออซื้อ21 นำเนี่ย
ครับท่านผู้ชม ชุด 4 ตัว 0151 6161 6101 ครับแต่วินชุดนี้เด้อครับพี่น้อง
เพราะว่า มามันจะเป็นถ่ายหนึ่งมันเฮ็ดได้มันเป็นถ่ายหนึ่ง
ครับ ลูดครับลูดเด่นที่ 1 ร่อง0ครับท่านผู้ชมครับเอาตามนี้เนาะครับเนาะแคปเอาครับผมฝากไว้ที่เก่าพี่น้องขอบคุณแม่เพชรครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับคลิปนี้สวัสดีครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง
ขอให้ลำๆด้วยเด้อขอให้โชคให้มันเด้อ
ครับ